อาการปวดหัวแบบปกติกับปวดหัวแบบไมเกรนเนี่ยมันต่างกันยังไง อาการปวดหัวเนี่ยเป็นอาการที่หลายคนเจอกันบ่อยเลยนะครับ บางทีก็ปวดหัวแบบเบาๆ พักผ่อนแป๊บเดียวก็หาย บางทีก็ปวดหัวหนักจนอาจทำงานต่อกันไม่ไหวเลยนะครับ โดยอาการปวดหัวปกติเนี่ยมักเกิดจากความเครียด นอนน้อย หรือพักผ่อนไม่เพียงพอ และการใช้สายตามากเกินไปก็มีโอกาสนะครับ ซึ่งอาการปวดหัวปกติเนี่ยจะหายได้เองถ้าเราพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับ ส่วนปวดหัวแบบไมเกรนเนี่ยมักจะเป็นอาการปวดหัวที่รุนแรงกว่ามากนะครับ และมักจะมีอาการอื่นร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นคลื่นไส้อาเจียน กลัวแสง กลัวเสียง และมักจะปวดหัวข้างเดียว หรือปวดสองข้างสลับกันไปมาอย่างนี้นะครับ อาการไมเกรนเนี่ยมักจะปวดหัวแบบตุบๆ และมักจะปวดมากขึ้นเมื่อเราเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ซึ่งยาแก้ปวดทั่วไปอาจจะช่วยรักษาอาการปวดหัวแบบปกติได้ แต่สำหรับไมเกรนนั้นอาจจะต้องใช้ยาเฉพาะทางนะครับ หากคุณสงสัยว่าตัวเองเป็นไมเกรนหรือไม่ ควรปรึกษาแพทย์และรับการวินิจฉัยและการรักษาที่ถูกต้องนะครับ